ผมนี่แปลกใจมากว่าทำไมผมถึงถูกปิดโฆษณาทุกคลิป ไม่ได้ทำผิดกฎชุมชนอะไรเลย ไม่ได้มีคลิปอะไรที่แบบรุนแรงเลย ถูกปิดโฆษณา ผมแปลกใจมาก แล้ว Google AdSense พินผมก็มีอยู่ดีๆก็ถูกปิดโฆษณานะฮะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนถูกปิดโฆษณาเหมือนผม คลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังประสบการณ์จริงเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ อยู่กับช่องโซ้ยแหลก แฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการที่ผมถูกปิดโฆษณา ทาง YouTube ทั้งหมดทุกคลิปเลย อยู่ดีๆก็ถูกปิดโฆษณา ผมนี่แปลกใจมากนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ผิดกฎชุมชน ไม่ได้มีคลิปที่ติดลิขสิทธิ์ติดเหลืองอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ คือผมรู้ เมื่อวันที่ หก มกราคมนะ หก มกราคม สองห้าหกสี่ ผมก็กำลังจะอัปโหลดคลิปลงที่ช่องนี่แหละครับ แต่อยู่อยู่ๆก็คือว่า เอ๊ะ แปลกใจว่าทำไมมันไม่มีปุ่มเปิดสร้างรายได้ เพราะว่าเวลาเราลงคลิปแล้วมันจะมีปุ่มเปิดสร้างรายได้นะฮะ ผมก็แปลกใจว่าทำไมไม่มี อ้าว ก็คิดแต่ว่า อ๋อ บางที YouTube เขาก็อาจจะปรับระบบอะไรเงี้ย อ่ะ ก็ลองลงคลิปไปนะฮะ แต่ก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแล้วล่ะว่า ทำไมไม่มี อ่ะ พอลงคลิปไปสักพักหนึ่ง ก็ลองยืมโทรศัพท์ของเพื่อน เปิดคลิปที่เราลงโฆษณาก็ไม่มี ของเราโฆษณาก็ไม่มี ทิ้งไว้ สองสาม ชั่วโมงก็ไม่มีโฆษณา ก็เลยแปลกใจ ทีนี้ก็เลยค้นหาข้อมูล เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้น ไม่เข้า โฆษณาไม่เข้า แล้วไล่ไปลองค้นทุกคลิปดู ลองไปเปิดดูทุกคลิป โฆษณาก็ไม่เข้า งานเข้าแล้วคราวนี้ผมแปลกใจ ผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับ ผมก็เลยเข้าไปเช็คที่หลังบ้านของ YouTube ของที่ช่องนะ ไปเช็คดูว่ามีลิขสิทธิ์มีอะไรไหม ก็ไม่มี ผมก็เลยไปตรงที่สร้างรายได้ อ๋อ ผมก็เลย เอ๊ะ เจอจุดก็คือตรงข้อสองนะฮะ ที่เรากรอกข้อมูลตอนแรกนะฮะ มันขึ้นว่าเกิดข้อผิดพลาด เอาแล้ว เริ่มเจอจุดแล้ว ผมก็เลยเริ่มตามแล้ว เกิดข้อผิดพลาด เกิดอะไรขึ้น คราวนี้ผมก็ไปดูที่อีเมล อ่า คราวนี้เราดูที่อีเมลก่อน พอผมไปเช็คที่อีเมลนะครับ ก็เจออีเมลส่งมาหาผม วันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ในอีเมลเขาบอกว่าเรียนคุณโซ้ยแหลก แฟมิลี่ คุณอาจได้รับการแจ้งเตือนใน AdSense ที่ขอให้คุณยืนยันที่อยู่แล้ว ก่อนที่เราจะส่งการชำระเงินให้คุณ Google จะขอให้คุณยืนยันที่อยู่เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับบัญชี คุณต้องยืนยันที่อยู่พินเพื่อให้มีสิทธิ์สร้างรายได้ในช่องและรับการชำระเงินในอนาคต พอผมได้อ่านเมลที่แจ้ง อ๋อ รู้แล้ว รู้คำตอบแล้ว ผมก็เข้าไป ที่บัญชี AdSense ของของตัวเรานะฮะ ผมก็เข้าไปดูนะฮะ เพราะตั้งแต่ที่ผมผ่านกฎมา ผมไม่เคยเข้าไปดูเลยนะ ไม่เคยเข้าไปดูเลย ผมก็เลยเข้าไปดู ใน Google AdSense ในของผมแจ้งว่าหน่วยโฆษณาของคุณไม่แสดงโฆษณาเนื่องจากคุณยังไม่ได้ยืนยันที่อยู่พิน คือพอพอผมได้อ่ารหัสพิน ตัวนี้ฮะ Google AdSense ผมก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเกือบครบร้อยก็จะใส่ที่ผมคิดก็คือใส่ยังไงก็ยังไม่โอนให้ผม ก็เดี๋ยวเกือบร้อยก็จะใส่นะ แล้วมันก็ใกล้แล้ว มันก็เกือบร้อยผมก็จะใส่แล้ว แต่มันไม่ทันนะฮะ มันมีกฎอยู่ว่า ผมก็เพิ่งรู้นะฮะว่า มันมีกฎอยู่ว่าต้องใส่พินภายในสี่เดือนนะฮะ อ้าว ไอ้คือผมก็ไม่รู้นะฮะ สี่เดือนที่ที่หมายถึงนะฮะ ก็คือว่า ของผมได้แจ้งในบัญชี google adsense ว่าส่งพินมาให้ผมวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ ส่วนตัวผมได้รับพินวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ ก็เกือบเดือนนะฮะ เขาจะให้ขอรหัสพินถ้าเกิด หนึ่ง เดือน พินยังไม่มานะฮะ ครั้งแรกไม่ต้องขอไม่ต้องกดขอนะฮะ มันจะมาอัตโนมัติ แต่ถ้าครบเดือนจากที่เขาแจ้งเรามาใน Google AdSense หนึ่ง เดือนยังไม่มา เขาก็จะมีปุ่มให้กดขอ พอครั้งที่สองยังไม่มา ก็กดขออีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครั้งที่สามยังไม่มา ก็กดขอได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในในระยะเวลานี้ก็คือในระยะเวลาสามเดือนนี้ ส่วนถ้าเกิดขอไปแล้ว สามครั้งยังไม่มา ครั้งต่อไปก็คือเราจะต้องยืนยัน ตัวตนโดยใช้บัตรประชาชนของเรายืนยันนะฮะ เพื่อให้ได้รับพินนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร ยังไม่ได้รับพินนะฮะ แล้วสี่เดือนเนี่ย จากวันที่ใน AdSense เขาแจ้งไว้นะฮะ ก็จะถูกปิดโฆษณาเหมือนผมเลย เหมือนเหมือนผมนี้เลย กรณีเดียวกันโฆษณาถูกปิดทุกคลิปเขาล็อกเลย คราวนี้ พอผมรู้ว่า ต้องใส่บัญชี AdSense แล้วผมก็ทำตามขั้นตอนของเขาทุกอย่าง ทำเรียบร้อยหมดนะครับ พอทำเสร็จนะฮะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเราใส่รหัสพินเชื่อมต่อกับธนาคารใส่ เลขบัญชีธนาคารอะไรของเราเรียบร้อยแล้ว ประมาณสองชั่วโมง ก็ก็ผ่านก็ คลิปทุกคลิปของผมก็จะมี ปุ่มเปิดสร้างรายได้ขึ้นมานะมีทุกคลิปขึ้นมาเลยนะแต่ที่สำคัญคือว่า เราต้องไปเปิด โฆษณาทุกคลิป เองทุกคลิปนะฮะเพราะว่าเขาได้ล็อกเราแล้ว เราต้องเปิดทุกคลิปเหมือนเวลาตอนที่เราผ่านกฎ เขาจะให้เราใส่โฆษณาทุกคลิปต้องทำแบบนั้นมีคลิปกี่คลิปต้องทำแบบนั้นเลยนะฮะ กรณีเดียวกันคือว่าผมมันไม่รู้ว่ามันมีกฎนี้สี่เดือนนะฮะ ถามใครก็ไม่มีใครรู้ มีแต่คนบอกว่าให้รีบใส่นะ แล้วผมก็ถามว่าถามเพื่อนที่ทำ YouTube ด้วยกันนะฮะ อ้าว ถ้าไม่รีบใส่แล้วเป็นอะไรอ่ะ เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาพูดกันมาว่าถ้าได้พินให้รีบใส่อ้าวผมก็ เดี๋ยวร้อยเหรียญก็ค่อยใส่ก็ได้ คิดอย่างนั้นไป <laughs> แต่สรุปว่าโดนปิดสร้างรายได้โดยไม่รู้ตัว ถ้าเกิดเพื่อนๆที่โดนปิด สร้างรายได้แบบผมนะทำได้ไม่ยาก ถ้าถ้ายังไม่ได้ถ้ามีพินอยู่กับตัว ถ้ามีอยู่กับตัวแล้วก็ให้รีบใส่ ก็เสร็จ แต่ถ้าเกิดที่เพื่อนๆที่ยังไม่ได้พินอ่ะ ก็ต้องยืนยันตัวตนไปเลยโดยบัตรประชาชนนะฮะ กดขอไปแล้วนะฮะ ก็ต้องติดต่อทาง YouTube ถ้าเกิดยังไม่ได้ เพราะบางคนน่ะ เกือบปีเท่าที่รู้อ่ะ เกือบปีก็ยังไม่ได้ก็มี ไม่รู้ว่าติดปัญหาตรงไหนนะ แต่แต่ยังไงก็ก็ปัญหามีทางแก้นะฮะ ยังไงก็ก็ลองศึกษาดู เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน อันนี้คือประสบการณ์จริงเลยนะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิด ได้พินขอให้รีบใส่ ภายในสี่เดือนนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ก็จะถูกปิด <laughs> สร้างรายได้เหมือนตัวผมนะฮะ ซึ่งผมก็ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวเอง แล้วก็ จะได้เอาไว้บอกเพื่อนๆได้ เอาไว้บอก เพื่อนๆที่ทำบอกทุกคนได้ว่า ถ้าเขาถามว่า อ้าว ทำไมต้องรีบใส่ ผมก็จะบอกว่า ไม่งั้นโดนปิด โดนปิดจริงๆ เหมือนอย่างผมนะฮะ ผมถูกปิดสร้างรายได้ไปสามวัน โอ้โห เสียดายมาก ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่มานั่งฟังผมเล่านะฮะ มันแต่มันก็มีประโยชน์นะ ขั้นตอนนี้มีประโยชน์เหมือนกันนะ ผมก็ได้รู้ น้อยคนนะ <laughs> ที่ไม่ค่อยใส่ มีผมนี่แหละไม่ค่อยใส่ ไม่ไม่ใส่ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ